สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับที่จะมาเข้าสู่เกม Minecraft เช่นเคยครับอยู่กับผมครับบีจีชัดๆเองครับแล้วก็ S E J A
แล้วไม่ เออ fuck
ติดช่วงนี้ติดอันนี้อ้าวกูตกห้องอีกแล้วเหรอ
No, no.
เอ้ยเอ้ย
แล้วกูจะได้อ่านไหม
กูคือพระเจ้า
แล้ว แล้วกูจะได้จบไปเนี่ยไอสัตว์
อ้าวกูตกอยู่แล้วไก่กูตกอยู่ที่แล้วไก่ เอากูออกไปทีกูกดอะไรไม่ได้
โดดไว้กระโดดกระโดดเข้าไว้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 เฮ้ย นี่
เออ พี่จี โอเคขวดโหลวันนี้ที่เราจะไปนะก็คือขวดโหล ไข่ขึ้นโอเค ขวดโหลตะไคร่
มึงตั้งชื่อกูหลอนได้เฮี้ยมากอะเตย
ซึ่งก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราได้พบความลับของเกาะของเรานะฮะซึ่งบนนั้นเนี่ยมีของที่อยู่ใช่ไหม
แน่นอน อย่าตีนะเตย
ไอ้ที่ถามอะไรกูเลย ว้า
กูสร้างทางได้อุบาทมากเลย
วโอ้ยเหี้ย อุบาทดีแล้วเพื่อน หัว
นี่นี่นี่โคตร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 
อ่า กูขุดไม่ได้เพื่อนกูขุดไม่ได้
เป็น ถ้ามึงรีบเนาะ ลงมา
นี่อ๋อไม่ได้ไม่ นี่
เขาบอกว่าอะไร Yeah yeah
เอ
เอาให้หมด เอาให้หมด
นี่คือของของพวกเรา เพื่อนตีโตด้วยเหรอเนี่ย
ตายกูเก็บของไม่ได้
กูก็ไม่รู้ นี่
กูเก็บไม่ได้
โอ้ต่างคนต่างโอ้ ต่างคนต่างมีปัญหา
หรือกูปิง
นี่ไงสี่ขีดเลย ที่จะไปสู้กับพวกซอมบี้พวกนั้นเนี่ยมึงจะทิ้งกูไปเนี่ย
เออไม่ทิ้งหรอก นี่
ดูเด็กทำนาดีกว่านะนั่นเด็กทำนาเด็กทำนา เขาทำนาอย่างเข้ม
Hey, what happened?
ขัง
สัตว์เอ้ยมึงเชื่อนะ เป็นง่อยเลยเหี้ยมึงเนี่ยเออ
นะ จะไป
เตย เตย
ที่ลากันดีกว่า
เราต้องไปอันนี้ก่อนใช่ไหม อ่ะ กูรู้ว่ามึงต้องตายง่าย
นะ
กูเตรียมมาให้มึง
<laughs> ทุกคนเห็นไหมเรามีเพื่อนที่ดีเห็นไหมทุกคนเรามีเพื่อนที่ดี
เดี๋ยวกูไปเอาบล็อกกัน กูไม่มีบล็อก
เห็นไหมทุกคนนี่คือเพื่อนที่ดี นี่แหละเป็นเงือกเป็นง่อยก็ดีอย่างนี้แหละ
เฮ้ย เตยอยาก
เป็นง่อยก็ดีอย่างนี้แหละทำอะไรไม่ได้เลย
พวกเรารวยเว้ย มีต้อง53กูจะทำบล็อก diamond ไปต่อเว้ย
เออเพื่อนมันเปลืองนะถ้าสมมติพวกเราตกไปตายแล้วเราไม่มี
เออใช่เว้ย
บล็อกล่ะ
เออใช่เพราะฉะนั้นมึงตกยากแน่นอนเตย มึงรับของสิ่งนี้ไปซะ มึงจะอยู่รอด
แต่ วางบล็อก โอเคโอเคมึงเห็นกูไปที่รับฝากของเหรอไม่ใช่ธนาคารนะเพื่อน เห็นหน้ากูเป็นธนาคารนั่นเหรอ
กูปิง มึงฟังกูนะกูปิง
โอเค โอเค นี่นะสภาพของคนปิงนะทุกคน
กูเดินผ่านมัน แล้วกูต้องมองเห็นไอ้เหี้ยเนี่ย
สภาพของ หน้ามีซอมบี้ นี่
มา
ตีมันเลยสหาย
นี่ แต่กูไม่ได้บอก กูเอาทุกอย่างมาแต่กูไม่ได้เอาไฟมา
ให้กูกลับไปเอามาให้ไหมกูกลับไปเอามา
กูวิ่งไปกับ วะ เฮีย กูเอามาทุกอย่าง
โอ
กูก็ว่าของกูพอแล้ว
้ยไอตอมอทุกอย่าง เว้นทอส เว้นทอสโอ้เพื่อนไม่เป็นไรเราแก่แล้วก็ต้องเข้าใจนะเพื่อน
โอ้โห
เดี๋ยวต้องเข้าใจนะเพื่อน
เตย สัตว์เดี๋ยวมึงก็ตามกูทันไอ้เหี้ยเตย เดี๋ยวมึงก็มาแล้ว
เออใช่เออเรา ก็ใช่ใกล้จะเกษียณแล้วสินะหุ้ยบ้า
ไอ้เหี้ย มึงเอาท็อตมาเยอะๆเลย
โอ้ย เฮ้ยพอสเหรอเรามี แค่16เองเพื่อน
โอ้ยสัตว์ทำไมมีน้อยยังวะ
โอ้ เราขาดทุนไงเอาไปปักไฟมั่วตัวเลยดิ เอาไปปักมั่วตัว
โคตรเหี้ยเลย
หายไปเกลี้ยงเลย เดวเดว
เฮ้ย
เดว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  เดว เอาโกโก้แคนดี้กราฮัลโหลสวัสดีสหาย ดีตรงนี้ดีกว่าเพื่อการปลอดภัย โอเคสหายกูปิงเว้ยเฮ้
ใคร กูยังไม่ปิง
ค่ะ
ว้า
สหาย
อ้าวกูปิง
นะ
ใช่กูปิงใช่ ใช่ใช่ใช่กูหลุดเลย
ใช่ใช่
โอ้
ใช่โอ้ถ้ามึงเข้ากูไม่แบบกูเสียว
โหเตยอีเตยอี โอ้ โห อีกนิดเดียวเอง
กูเห็นแล้วกูเสียวเลย
อีกนิดเดียวเองเตยของมึงงั้นไปหมดแล้ว
หายากนะเนี่ย หายากนะ
อีกนิดเดียวเตยอีกนิดเดียว
ยาก โอ้
อีกนิดเดียวกูจะไม่ได้อยู่โลกนี้แล้วเตย
ยืนค่ะ ได้เสียงซอมบี้วะครับ
เฮ้ยทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเฮียอะไรเลยวะ
นะฮะเรา
ฮะ ก็เดี๋ยว
จะปรับโหมดไปดีกว่าเดี๋ยว เลิก
กูได้ยินแหละ
เสียง ว้าว
เอาอย่าพึ่งปิงสิเฮ้ย มันเป็นอะไรไว้ตีเอ้ย
ดีใจไงดีใจจะจบ EP นี้แล้วเพื่อนคิดคักหน่อย เอาเพชรมาทำไมอะเพื่อนเพชรมาทำไม
ทาดา
เอามาซื้อขายกับชาวบ้าน
ว้า ว ตายโอ้ โห โอ้ตาย โอ้ยโอ้ยเฮ้ย โอ้ย อีเนย โอ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ โหเตยเกือบแหว่งไอ้เหี้ยแหว่งเลย โอ
เองเลย
้ นี่กูยังไม่ทันไปไอตอนนั้นไอตรงนั้นเลยนะแต่
โอ้ปักตูด ปักตูด
ใครปักดูด
หายไปไหนวะ เองปักหัวก็เลยมึงดูสิเฮียแม่งปักหัวเลย เฮียแม่งปักกลางกระโปรงกะลาเลย
มึงเชื่อไหมเฮียนี่มันปีนขึ้นไปได้เว้ย
ทุกคน
ดิ
เป็นไงวะ
กูเคยปีนได้อะไอ้เฮียมันทำยังไงนะ แม่งเอ้ย
ทำไง
กูขึ้นเฮียดิไอ้สัตว์
200 IQ ทั้งคู่200 IQ ทั้งคู่ ไม่แปลกหรอกนะว่าได้ความเก่งจากใคร ถึงแล้วเพื่อน มาอยู่ในต้นไม้
มาละ เราทำบ้านต้นไม้ไหม
โอ้เพื่อน เราเห็น เราจะเห็นทาซาน
ไหน
จะเป็นอยากพวกกูไง
เฮ้ย
นั่นแหละ
ไอ้สัตว์
ปริศนา
ไอ้ creeper ระเบิด เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
กูเก่งกูเก่งเว้ยเหี้ยสมบูรณ์ creeper
ไม่ กูไม่มีธนู
กูเดินหนีกว่าคนแรกเลย
โคตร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 
เอาเพื่อน โอ้ยเจ็บ
โอ้เตยตรงนี้เรารอดแล้ว
ทอดไปเพื่อนเอาไปเอาทอดไป
ทอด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 วางให้ทั่วเลยวางให้ทั่วเลย วางให้ทั่วเลย
เฮ้ยกินข้าวก่อน
วางให้ทั่วเลย โอ้ยเตยเอ้ย ข้างบนแม่
อย่าเลยเพื่อนเราต่อขึ้นไปแถวแถวนี้ดีไหมมันน่าจะปลอดภัยนะเพื่อน
ต่อทางไหน
ว่ามันน่าจะปลอดภัยกว่า ต่อแบบขึ้นไปนะ
โอ้ยเหี้ยกูกลัวว่ะ อ้า
เฮ้ยเพื่อนแล้วก็แบบเออ โอเค เราจะค่อยๆดองเหน่งดองเหน่ง
มึงก็คุยสัตว์ มึงก็วางบล็อกไม่ได้อีกไอ้เชี่ย
กลัวว่ากูจะตกเว้ยกู เออใช่กูแม่งเข้าไปภาระเลยเนี่ย กูพร้อมตีข้างล่างแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง สเกลตัน
ตาย โอ้ย กูไม่มีลูกธนูอ่ะ
ปักหัวอีกแล้ว
โอ้ โอ้ creeper โอ้ไม่โอ้ไม่นะ
ปักหัว creeper
เฮ้ย
Oh my god.
ว้า
Oh, skeleton, skeleton, oh, skeleton, yeah, skeleton.
ว มึงลงมา มึงลงมา มึงลงมา
ลงไหมพวกโง
มึงลง่มาไอ้พว
ไอ้ปักหูไปดู
กแม่งเอ้ยมึงลงมามึงลงมา ยิงอ่ะ
มันยิงอ่ะยิงคู่
ว้าย
ว้าวน้อง
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
น้องยิงคู่น้องยิงคู่น้องยิงคู่
ว้า
ไอ้ creeper
เตยเราต้องห้ามอยู่ใกล้กันไม่งั้นเราตีกันตายแน่นอน
โอ้ย yeah ใช่วิวิเดี๋ยวนะมี
โอ้
Slender Man ด้วยนี่
ใช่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  Enderman Enderman Enderman
อ่ะเหรออ่ะเหรอโอ้โอ้
Enderman นั่นมันไออีนั่นไม่มีตา
ปิงป้อง
เฮ้ยเตย
หิวข้าวดิเพื่อน
เตย กูมีอะไรให้แบบว่าแบบอีเยสนะพวกมันได้เว้ย
อะไรเลย
ให้มันนี่เหี้ย โยนไปให้มันดิโยนไปให้มัน โยนไปให้มัน เพื่อมันอาจจะใจดีให้เราขึ้นไปว้าย กูใช้ยาคุ้มปะเนี่ยว้าว โอ้ โอ้กินยาเตยกินยามึงกินยาซ ว้าว
เหลือนิดเดียว
เกือบตกเดี๋ยวกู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 ตก ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตก
เฮ้ยธนูปักตูด ธนูปักตูด กูเกลียด skill ตันกูเกลียด skeleton
ว้าวมันมาอีกแล้ว มึงมามึงออกมาอู้กูทำปักกูเต็มตัวเลยอะ
ว้า วมาเล่นเลย
โอ้ยเหี้ยแล้วกูจะขึ้นไปขุดยังไงดีอะ
เอากูนั่งรอตรงนี้เลยอ่ะผลผลิตออกมาแล้ว
โอ้ลงมาอ่ะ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  อ่ะอ่ะ
ผลผลิต
อ่ะอ่ะ
เอากูนั่งรอตรงนี้เลยอ่ะเนี่ยผลผลิตมาแล้วเดี๋ยวก่อน มีอีกไหมมีอีกไหมกูว่ามันต้องมีอีกเหรอเพื่อน
โอ้ธนู enchant ด้วย โอเค motherfucker โอ้โห
โอ้โหเหี้ย
เนี่ย ธนู enchant
A few moments later.
แกซอมบี้จิ๋วเข้ามาทำให้กูรู้สึกว่า
ไม่สิ
โอเค
มันมีพิษตายมันมีพิษนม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  ทำไมทำไม นมไหนโอ้ยเหี้ยเกือบ
เห็นไหมเห็นไหมกูบอกแล้วกูเป็นประโยชน์กูเอานมมาให้เนี่ย
โอ้เตยมึงชะโงกมึงกระโดดชะโงกไปดูดิ
แน่กูบอกแล้ว โอ้เก่ง
ชะโงกไปดูกระโดดชะโงกไปดูชะโงกไปดู
โอ้โห
เหี้ยโคตรเยอะ
ตรงหน้าเลย
มันมาอีกแล้ว
โอ้
โอ้กูติดพิษอีกแล้วโอ้
นี่ไอ้นี่โง่ไอ้นี่โง่ไอ้นี่โง่
ย กูติดพิษแล้วเตยกูติดพิษ
โทษติดพิษ
ซอมบี้ลงมา
นมไหม นมไหมอ่ะ
ซอมบี้ลงมาเตยมันมาอีกแล้ว
มันมาอีกตัว ใช่ตอนข้างหน้า
โอ้เตยอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวมันยิงแล้วกูตก
โอ้ยไป
แล้วกูจะไปยังไงเนี่ยเอามันตกเลย
skeleton ตก
แล้วกูจะไปยังไงอะ
skeleton ตก เพื่อน ข้างหน้าไม่งยังมี creeper โอ้พระเจ้าช่วย
แล้วกูจะไปยังไง
โอ้เพื่อนโอ้เพื่อน
แล้วกูจะไปยังไง้
โอ my god
กูจะกลับบ้านยังไง
โอ้เราจะ ทำไงดีเพื่อนเราจะกลับไปยังไงอะ
เฮียนั่นกูก็ใช้ไปแล้ว
สินะ
นะคะไอ้เหี้ยแมงมุมตก
ใช่ เจ้านั้นเจ้า creeper ตัวสองไม่เอานะ
โอ้ยมันจะยิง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  มันจะยิง กูจะไปยังไง
เด้อเด้เด้อเด้ เด้อเด้เด้อเด้อเด้อเด้เด้อเด้
มาดิเอามาดิ
เออแบบว่า อย่าให้โดน
A few inches later.
โอ้ย
เออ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 
เออบวกเออเออ เออเออ
เออ ลงมาก็ตายลงมาก็ตาย
เตยสปาวเยอะมากสปาวโคตรเยอะไอ้เหี้ยกูทำไมแม่งมีเพียบเลย
โอ้
โอ้ยกูล่วงกูล่วง
โอ้เจ็บ ปากกูตอนนี้โอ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 ้
กูล่วงกูล่วง โอ้
ไหนวะ
ยกูโดนยิง
กูกำลังขึ้นมาเลยเพื่อน
มึงยืนเหี้ย
โอ้แสงพระอาทิตย์
โอ้ยเหี้ยเตยลงมาเพียบเลยลงมาเพียบเลย
มันกำลังจะมา
นี่ไงเหี้ยมันอยู่ตรงนี้
มึงงานลงมาทำปะอะไร
กูก็ว่าทำไมแม่งเยอะไอ้สัตว์
เปล่าเยอะชิบหายเลย
เออตรงนี้สปาอย่างเยอะเลย ตรงไหนอีก
โอ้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 ยตก
เอาอีกแยะ มึงโอ้ยนี่เน่นี่เน่
เพื่อนกลับมาแล้ว
โอ้ตรงนี้
เฮ้กูชนะมึง เจะเฮียต้องหาย
นี่นี่นี่
ถือเนื้อถือเนื้อถือเนื้อเออ
โอ้ย
เฮ้ยต่อโทรศัพท์ เออเออ
โอ้กูล่วงอีกแล้วกูล่วงอีก
โอ้ย ไอต่อมันง่วงไปข้างล่างอ่ะเฮ้ย
นี่
โอเค
นี่นี่ ตายซะ
อะไรเดี๋ยววินามาเด เฮ้ยหมดแล้วเหลือแค่ สบายแค่สุดท้าย
โอ้มัน จะเกิดมาอีก
โอ้ย ข้างบนนี้มีอะไรไหมเพื่อนมีต้องมีแหละต้องมี
ขุดขุดขุด ลองขุดดิ
ขุดขุด ไม่ได้ขุดไม่ได้เพื่อนขุดไม่ได้
จบแล้วเหรอ กูขุดอยู่
นั่งดูเพื่อนขุดนะ
มันมีกล่อง
มีกล่องคุกกี้ว้าว
ว้าวสุดยอด
ค่าคุ้มค่าคุ้มค่ามากเลยคุ้มค่ามากเลยที่มาเนี่ย
เฮ้ย แม่ง ของดีอ่ะคุกกี้กูซาบซึ้งจริงๆเลย
คุ้มค่าคุ้มค่ามาก รู้ว่าจะได้ของแบบ enchant เท่ๆโอ้โหได้คุกกี้ คุกกี้อ่ะเท่จังเลย
นี่ไงคุกกี้
เออ
ไปเตยเราชนะโอ้โหมันจะฆ่ากูเหรอ
<laughs> เราจะยิงกันคือ
เราชนะแล้วเตย
โอ้ ยชนะ
ชนะแล้ว
ชนะแล้ว เย้
เย
โอ้ชนะแล้วเพื่อน
้
เอ้ย จบแล้วเย้จบแล้ว ชีวิตรอดในคนโหล ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมติดตามพวกเราสองคนคู่หูคู่ฮาพอกระปวดนะฮะ นี่คือสุดท้ายแล้ว
อะไรมึงเป็นอะไร
ตื่นเต้นเฮ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นจบแล้วจบแล้ว
อ่ะ เย่จบแล้ว
สัตว์หน้า พวกเราทั้งสองคนจะเล่นแมปอะไรกันอย่าลืมติดตามต่อไป นี่ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับผม
She's got a heart like California and a smile like a Hollywood dream. She's like a sunset back in Florida and a top down summer breeze. Take it back to the night that we met. She was standing there in a little black dress.